คลิปนี้นะครับจะพูดถึง การเกิดขึ้นของสัญญาประกันภัยเป็นตอนที่สอง นะครับ คือผมจะพูดล้อเกี่ยวกับประกันภัยเนี่ยนะครับคือล้อไปกับมาตรานะฮะในที่นี้ผมเอามาตราที่แปดร้อยหกสิบเอ็ดนะครับแปดร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับผมจะสรุปคร่าวๆเลยนะแปดร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยนะครับ เขาระบุออกมาอย่างชัดเจนนะครับมีองค์ประกอบทั้งหมดสามองค์ประกอบหลักในมาตราแปดหกหนึ่งนะเราไม่ต้องจำมาตรานะครับเราเข้าใจว่าสัญญาประกันภัยมีใครบ้างและใครบ้างเท่านั้นเอง นะ ก็คือครับ สัญญาประกันภัยเนี่ยเป็นสัญญา ที่ฝ่ายหนึ่งนะครับจ่าย เบี้ยประกันภัยละอีกฝ่ายหนึ่งจะจ่ายค่าสินไหมทดแทนเมื่อเกิดเหตุตามที่ระบุในสัญญานั้น นะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นสัญญาต่างตอบแทน ประเภทหนึ่งด้วย นะครับก็คืออีกฝ่ายหนึ่งจ่ายเงินอีกฝ่ายหนึ่งก็รับผิดชอบจ่ายค่าสินไหมเมื่อเกิดเหตุขึ้นตามสัญญานะครับ สองนะครับ เป็นสัญญาที่ ฝ่ายหนึ่งนะครับคือผู้เอาประกันหรือลูกค้าเนี่ยประชาชนเนี่ยฮะ เดินเข้าไปนะครับ ที่ตัวแทนนะฮะหรือบริษัทประกันเนี่ย แล้วต้องจ่ายเบี้ยประกันภัย นะสัญญาต่างตอบแทนเนี่ยหมายถึงว่าต่างฝ่ายต่างมีหน้าที่กัน ฝ่ายแรกก็คือผู้ที่จะซื้อประกัน นะครับก็เดินเข้าไปนะครับหรือติดต่อทางออนไลน์ก็ได้นะครับแล้ว ตกลงว่า ผมจะซื้อประกันภัยสมมติประกันภัยรถยนต์นะ ผู้ประกันภัยหรือบริษัทประกันภัยก็จะทำคำขอประกันภัยมาเป็นรายการเลยนะครับว่ามีความคุ้มครองอะไรบ้างนะครับ เมื่อ ผู้เอาประกันภัยหรือลูกค้าตกลงว่าจะซื้อประกันภัยแล้วเนี่ยหน้าที่ เกิดขึ้นทันทีครับก็คือหน้าที่ในการที่ต้อง จ่ายค่าเบี้ยประกันภัย นะครับ เมื่อจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยแล้วนะครับผู้เอาประกันภัยหรือบริษัทประกันภัยเนี่ยรับเงินแล้วนะครับ นะครับรับเงินแล้วนะครับหมายถึงว่ารับเงินมาแล้วนะฮะ ออกใบเสร็จทุกอย่างแล้วเนี่ยสัญญาประกันภัยนี้เกิดขึ้นทันทีครับ เห็นไหมครับ นั้น มีทำเสนอทำสนองถูกต้องตรงกันและเป็นสัญญาเกิดขึ้นนิติกรรมสัญญาก็ยบเกิดขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ย เป็นสัญญาที่ฝ่ายหนึ่งตกลงว่าจะจ่ายเงินให้ก็คือซื้อประกันภัยคือค่าเบี้ยประกันภัยอีกฝ่ายหนึ่งก็จะจ่ายเงินเป็นเงินสดหรือจะจ่ายเป็นค่าสินไหมหรือจะจ่ายทดแทนต่างๆเนี่ย ตามสัญญาเมื่อเกิดเหตุนั้นๆที่ระบุในสัญญาประกันภัยขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือ ผม เอาหัวข้อสำคัญสำคัญนะครับผมสรุปใจความสำคัญของมาตราแปดหกหนึ่ง ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มานะครับ ฟังผมเนี่ย ไม่ต้องไปจำภาษากฎหมายไม่ต้องไปจำมาตราเลยเข้าใจก็พอแล้วนะครับว่าสัญญาประกันภัยเป็นอย่างไรมี ตัวละครที่เกี่ยวข้องสองฝ่าย นะครับซึ่งจริงจะมีอีกฝ่ายหนึ่งด้วยก็คือ ผู้รับประโยชน์หรือผู้เอาประกันภัยนะครับเดี๋ยวจะพูดในคลิปต่อๆไป นะครับ อันนี้เรามาเจาะลึกกันอีกนิดนึงนะครับว่า คำว่าเป็นสัญญาที่คู่กรณีตกฝ่ายหนึ่งนะฮะฝ่ายหนึ่งนะครับ ตกลงว่าจะใช้เบี้ยประกันภัยก็คือฝ่ายลูกค้าตกลงจะต้องจ่ายค่าประกันค่าเบี้ยประกันภัยแล้วนะ นะครับ รายละเอียดเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่า ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยนะครับอาจจะจ่ายเป็นค่าสินไหมทดแทน นะ หรือจะจ่ายเป็นเงินจำนวนหนึ่งก็ได้นะครับค่าสินไหมทดแทนหมายถึงว่าอาจจะ ซ่อมกลับคืนมาสภาพเดิมกรณีรถหรือว่าซื้อคืนรุ่นเดียวกันสีเดียวกันปีเดียวกันใน รุ่นเดียวกันเลยสภาพ ใหม่ๆก่อนที่เกิดเหตุเนี่ยได้เลย นะครับหรือถ้าเป็นประกันชีวิตก็อาจจะจ่ายเป็นเงินจำนวนหนึ่งให้ นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ผมจะพูดต่อไปในคลิปต่อไปนะครับ ในเรื่องของเอ่อสัญญาที่คู่ ประกันภัยคู่เนี่ยนะจะต้องรับผิดชอบร่วมกัน คู่สัญญานะครับเพราะนั้นในคลิปหน้าติดตามรับชมกันครับ